ครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกันเวลาครับกับช่องรถไถนะครับคลังเกษตรยนต์กรุ๊ปนะครับ วันนี้นะครับเราพามาชมนะครับอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่เรียกได้ว่านะครับเป็นรุ่นที่ถือว่าเปิดตัวใหม่นะครับที่จะทำตลาดนะครับแทนนะครับ เอ็ม เอฟ สี่ห้า หรือ ขนาด หนึ่งร้อย แรงม้าในตัวเดิมนะครับ ตัวนี้นะครับเป็น เอ็ม เอฟ นะครับ ห้าเจ็ดหนึ่งศูนย์ ในตระกูล Global Series นะครับตัวนี้ขนาด หนึ่งร้อยสอง แรงม้านะครับ ตัวนี้ถูกถามกันเข้ามาเยอะพอสมควรนะครับ อ่ะตัวนี้นะครับแน่นอนครับสำหรับในเรื่องของแท็กตี้แท็กเตอร์ แมสซี่ เฟอร์กูสันนะครับเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์ AGCO Power นะครับสี่สูบนะครับ สี่พันสี่ร้อย ซีซีนะครับตัวนี้พิเศษสุดกับแรงบิดนะครับจัดมาเต็มที่ สี่ร้อยสิบ นิวตันเมตรนะครับในขณะที่รอบเครื่องเพียง หนึ่งพันห้าร้อย รอบเท่านั้นนะครับดังนั้น ผมพูดมาตลอดนะครับเครื่องยนต์ของ แมสซี่ เฟอร์กูสันนะครับจะมีการให้แรงบิดที่สูงในรอบการทำงานที่ต่ำแน่นอนประโยชน์ที่ได้หนึ่งนะครับความชัดเจนในเรื่องของการประหยัดน้ำมันโดดเด่นแน่นอนสองอายุการใช้งานนะครับการบำรุงรักษาง่ายนะครับอายุการใช้งานเครื่องยนต์ไม่สึกหรอง่ายนะครับอ่ะตัวนี้นะครับมาพร้อมกับเทอร์โบด้วยนะครับตัวนี้ อีกจุดหนึ่งนะครับที่เป็นจุดเด่นนะครับของรุ่นนี้นะครับ ก็คือเรื่องของคันหน้านะครับคันหน้าขนาดใหญ่นะครับที่เป็นยี่ห้อของคาราโลนะครับตัวนี้นะครับอ่า จัดมากันแบบ ขนาดใหญ่เลยนะครับเป็นคันหน้าคาราโลนะครับน่าจะเป็นแท็กเตอร์ไม่กี่ยี่ห้อในเมืองไทยตอนนี้ที่ใช้คาราโลอยู่นะครับ แล้วก็ชุดเกียร์นะครับชุดเกียร์เป็นเกียร์ที่ออกแบบมาใหม่หมดนะครับอย่างที่เคยได้เรียนไปหลายๆคลิปแล้วสำหรับตระกูล Global Series นี้นะครับเป็นเกียร์ สิบสองคูณสิบสอง นะครับ มีความคล่องตัวสูงนะครับ สิบสอง เกียร์เดินหน้า สิบสอง เกียร์ถอยหลังนะครับ smooth การทำงานลื่นไหลได้นะครับ นอกจากนี้นะครับชุดคลัตช์เป็นแบบใหม่นะครับเป็นแบบใหม่ <coughs> เป็นแบบคลัตช์หวีแบบรถยนต์เลยนะครับแบบ สามารถเหยียบคลัตช์ได้แบบเบาๆมากเลยนะครับไม่เปลืองแรงนะครับดังนั้นการทำงานตลอด แปด ชั่วโมงทั้งวันของเราเนี่ยมั่นใจได้ว่าเรายังมีแรงเหลือกลับบ้านไม่ปวดขาแน่นอนครับอ่ะ ใบมีดอันดินหน้านะครับกว้างนะครับเราให้มานะครับแบบเต็มๆนะครับสองเมตรสี่สิบนะครับ หรือแปดฟุตนั่นเองนะครับ ยางหน้าแบบเทอร์บอกนะครับ อ่ายางหน้าแบบเทอร์บอกนะครับหนูครับขนาดใหญ่นะครับขอบยี่สิบสี่นะครับ สิบสี่จุดเก้าขีดยี่สิบสี่นะครับ ยางหน้านะครับกว้างๆนะครับหน้ายางกว้างๆนะครับ ยางดีไซน์ออกแบบมาให้ตะกุยดินได้ดีนะครับอ่าตรงนี้นะครับคันหน้าคาโลมีเฟืองจักรวาลนะครับตรงนี้ผมลืมบอกนะครับอ่า ยางหลังนะครับ สิบแปดจุดสี่ขีดสามสี่ นะครับเหมือนกันครับเป็นยางเทอร์บอกนะครับไม่มียางในนะครับเป็นยางเรเดียนนะครับการใช้งานอเนกประสงค์นะครับลุยได้ทุกสภาวะ พื้นที่นะครับอ่ะ มาดูด้านหลังกันบ้างครับสำหรับการยกน้ำหนักนะครับ อ่าชุดยกน้ำหนักตัวนี้เป็นชุดใหม่แบบใหม่หมดนะครับเป็นไฮดรอลิกแบบใหม่หมดดีไซน์ใหม่นะครับเป็นเชิงวิศวกรรมแบบใหม่หมดนะครับไม่มีปั๊มขาวปั๊มแดงเหมือนสมัยก่อนแล้วนะครับ ถ้าเกิดการสูญเสียหรือต้องการการตรวจเช็คนะครับซ่อมนะครับง่ายเพียงแค่จุดเดียว หัวใจอยู่ข้างนอกนี้แล้วนะครับดังนั้นไม่ต้องรื้อเบาะไม่ต้องตัดท่อนนะครับเหมือนสมัยก่อนให้วุ่นวายนะครับตัวนี้นะครับ สามารถยกน้ำหนักได้สูงสุดถึง สี่พันสามร้อย กิโลกรัมนะครับน้ำหนักตัวรถเปล่าอยู่ที่ประมาณสามตันหกนะครับแต่ยกได้ สี่พัน เลยนะครับ ตัวนี้ใช้งานได้กับเครื่องมือ ทุกประเภทนะครับที่เป็น แคท ทู นะครับตาไก่เบอร์สองนะครับพร้อมกันนี้เรามีชุดจอยไฮดรอลิกนะครับรีโมทวาล์วนะครับไปให้ เลยไม่ต้องไปติดตั้งเพิ่มเติมครับบางยี่ห้อไม่มีมาให้นะครับจุดเล็กๆน้อยๆแบบนี้แมสซี่เฟอร์กูสันเราใส่ใจแน่นอนครับสามารถเอาไปใช้กับ อุปกรณ์ต่อพ่วงได้หลากหลายชนิดที่จำเป็นต้องใช้น้ำมันไฮดรอลิกจากตัวรถไปใช้ภายนอก พร้อมกันนี้มีปลั๊กไฟแบบห้าขานะครับไฟเลี้ยวไฟถอยนะครับติด ติด ต่อเชื่อมโดยตรงแบบกับระบบตัวรถเลยนะครับไปกับระบบตัวรถเลย นะครับขนาดตัวรถสูงนะครับกว้างนะเหมาะกับงานไร่นะครับถังน้ำมันนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบลิตรมาพร้อมกับกาดนะครับ กาดเหล็กนะครับไม่ต้องกลัวนะครับเป็นถังน้ำมันแบบไฟเบอร์อย่างดีนะครับเหนียวพร้อมกับมีกาดมาเสริมให้ด้วยนะครับตัวนี้นะฮะ เป็นรถแทรกเตอร์ที่ถือว่ามีความคุ้มค่านะครับที่เข้ามาแทน เอ็ม เอฟ สี่ห้า ตัวเดิมนะครับตัวนี้ก็ ถือว่าไม่ต่างไม่ต่างจากตัวเดิมมากแต่ได้เทคโนโลยีมาเต็มๆนะครับอย่างที่เรียนไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของระบบเครื่องยนต์เครื่องยนต์บล็อกใหม่ ให้แรงบิดสูง สี่ร้อยสิบ นิวตันนะครับเกียร์ชุดใหม่นะครับมีความคล่องตัวนะครับคลัตช์แบบใหม่ระบบไฮดรอลิกแบบใหม่นะครับดูห้องโดยสารนะครับอ่ะ ห้องโดยสารกว้างสบายนะครับ อ่ากว้างสบายนะครับอ่านะครับ การใช้งานนะครับง่ายนะครับสองเพลาใช้ด้วยระบบไฟฟ้านะครับเข้าด้วยระบบไฟฟ้า เบรกสี่ล้ออัตโนมัตินะครับ โฟร์ wheel brake นะครับดังนั้น เวลาลากสิ่งหนักๆบนท้องถนนไม่ว่าจะเป็นลากพ่วงอ้อยหรือพ่วงอะไรเงี้ยตัวอย่างนะครับสามารถเบรกได้อย่างมั่นใจนะครับไม่มีลื่นไถลแน่นอนนะครับไม่มีคว่ำนะครับ การทำงานพร้อมระบบ Drive Control นะครับ พี ที โอ นะครับแบบไฟฟ้าควบคุมด้วยระบบไฟฟ้านะครับ มีกล่องสมองกลควบคุมนะครับกล่อง Auto Seven ควบคุมการทำงานของตัวรถนะครับ สามารถซ่อมได้ง่ายนะครับเวลาการเกิดการเสียหายขึ้นมาก็จะขึ้นเป็นโค้ดแจ้งขึ้นมาได้นะครับว่าตัวนี้เสียหายเพราะอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะครับสามารถซ่อมง่ายนะครับตัวนี้ เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่น่าสนใจนะครับต่อจาก สี่เจ็ดศูนย์เจ็ด สี่เจ็ดศูนย์แปด นะครับซึ่งขนาด แปดสิบห้า แรงม้านะครับก็จะเป็นตัวนี้ขนาด หนึ่งร้อยสอง แรงม้านะครับ อ่าครับ พร้อมกับโปรโมชั่นนะครับ ตัวนี้มีช่วยดันช่วยดาวอยู่ประมาณ หนึ่งแสน บาทนะครับดังนั้นท่านที่สนใจนะครับสามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์นะครับศูนย์ แปด เก้านะครับห้า เจ็ด หก หนึ่ง เก้า แปด หกนะครับ ศูนย์ แปด เก้า ห้า เจ็ด หก หนึ่ง เก้า แปด หกนะครับคลังเกษตรยนต์กรุ๊ปนะครับทุกสาขานะครับยินดีให้บริการนะครับสามารถแวะมาชมได้สำหรับคันนี้นะครับจอดอยู่ที่สาขาสกลนครครับลูกค้าสามารถขอเข้ามาชมตัวจริงหรือขอเอาไปทดลองขับได้นะครับเรามีรถสาธิตให้ลองทุกรุ่นเลยสำหรับ แมสซี่ย์ เฟอร์กูสัน นะครับ ฝากไว้ครับอีกหนึ่งรุ่นนะครับสำหรับ เอ็ม เอฟ ห้าเจ็ดหนึ่งศูนย์ ตัวนี้นะครับครับขอบคุณครับ